สวัสดีค่ะ พบกับปูเป้คิทเช่นนะคะ วันนี้ก็วันเสาร์นะคะ วันนี้ปูจะมาทำเลมอนดองน้ำผึ้งนะคะ ซึ่งเลมอนลูกนี้ค่ะ เป็นเลมอนที่ปูเก็บมาจากสวนที่บ้านสวนนะคะ ลูกหนึ่งได้ประมาณนี้เลยค่ะ ลูกใหญ่มากค่ะ ดูค่ะ วันนี้ปูก็จะมาทำสองเมนูนะคะ เลมอนดองน้ำผึ้งแล้วก็เลมอนดองน้ำปลานะคะ ดองน้ำปลา เดี๋ยวเรามาดูกัน ดองพริกน้ำปลา ตอนแรกเราจะทำเลมอนดองน้ำผึ้งก่อนนะคะ ตอนแรกเลยก็ปูก็จะใส่เลมอนลงไปตรงนี้นะคะ ในขวดโถแก้วนี้เลยนะคะ เราใส่เรียงลงไปเลยนะคะ เอาช้อนกดๆ อันนี้ปูทำเป็นชิ้นใหญ่หน่อยดูค่ะ แล้วก็มีชิ้นเล็ก ปูจะหั่นเป็นสองแบบใหญ่กับเล็กไว้อะค่ะ ฝานบางๆ เฮ้ย อันนี้มันหนาเนาะ ขวดเล็กหน่อยนะคะ ขวดค่อนข้างเล็กเพราะว่าปูใช้ขวดที่ดองมะกอกนะคะ รอบที่แล้ว แล้วก็เอาไปฆ่าเชื้อล้างฆ่าเชื้อด้วยความร้อนนะคะก่อนนะคะ แล้วก็เอามาดองใหม่นะคะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยให้เต็มเลยนะคะ ปูใช้ทั้งเปลือกด้วยนะคะ เพราะว่าเลมอนเปลือกเขาจะหอมมากเลยนะคะ ตอนเราเก็บตอนสุกเปลือกเขาหอมมาก ใช้ช้อนกดลงไปแน่นๆ เพื่อที่ว่ามันจะไม่ให้เขาแบบมีอากาศเข้าไปเยอะนะคะ เหมือนเราดองทุกอย่างนะคะ ตอนที่ปูทำกิมจิปูก็จะใช้ทุกอย่างกดให้มันแน่นนะคะ เลมอนนี่ก็เอาเมล็ดออกก่อนนะคะเนี่ย เมล็ดออกก่อน เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้ช้อนกดลงไปเลยนะคะ ทีนี้ให้มันแน่นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เลมอนประมาณ1ขวดนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ปูก็จะไว้ทำดองน้ำปลานะคะ ยังไม่ทำตอนนี้ยังทำตัวนี้ก่อน น้ำผึ้งที่ปูใช้นะคะ เป็นน้ำผึ้งของโครงการหลวงนะคะ ดอยคำน้ำผึ้ง 100% แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำผึ้งจากลำปางนะคะ เป็นน้ำผึ้งที่เลี้ยงแต่ว่าเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ เป็นญาติเอามาฝากนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นน้ำผึ้งจากเกสรดอกลำไยค่ะ เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ก่อนค่ะ เราก็เทน้ำผึ้งลงไปเลยนะคะ ให้เขาซึมอะค่ะ ตอนนี้เขากำลังซึมอยู่ ผมก็จะให้เขาซึมลงไปเรื่อยๆก่อน ค่ะ สังเกตก็น้ำผึ้งก็จะค่อยๆซึมนะคะ ผ่านตัวนี้ค่ะ ค่อยๆซึมลงไปผ่านเนื้อของมะนาวนะคะ ไม่ใช่มะนาว เลมอน <laughs> แต่เขาตระกูลเดียวกันนั่นแหละ เรียกต่างกันเพียงแต่เลมอนเขาก็จะมีแบบเป็นหย่อนๆออกมาใต้เนาะ ที่เขาเรียกกัน หย่อนๆออกมาใต้ลูกนะคะ ดองมะนาวหรือว่าดองอะไร ดองเลมอน ดองมะนาวก็เหมือนกันหมดนะคะเนี่ย หลักการคล้ายกันค่ะ แล้วก็รอน้ำผึ้ง เสียดายน้ำผึ้งนะคะ ใส่ให้หมด จะหนืดนิดนึง น้ำผึ้งจริงๆ ตัวนี้แล้วแต่รอบนะคะ บางรอบก็ดูหนืดมากๆเลย โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ปุ๊กก็ใส่ไว้เต็มๆก่อนแล้วรอให้เขาซึมผ่านไปนะคะ ก็จะเป็นเลมอนดองน้ำผึ้งนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย ค่ะ แล้วก็ตั้งไว้ก่อนเนาะ ให้เขาซึมผ่านลงไป แล้วปุ๊กก็ค่อยจะมาปิดอีกทีหนึ่ง ทีนี้เรามาทำเมนูที่สองกันเลยค่ะ เป็นเมนูเลมอนดองน้ำปลา พริกน้ำปลานะคะ อันนี้ถ้าเราดองมันจะซึมเข้าไปแล้วมันก็จะทำให้ความเปรี้ยวลดลงนะคะ เวลาเราจะกินเราก็เก็บไว้ตู้เย็นก่อน ตอนแรกใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ เพื่อที่จะให้มันได้ซึม ใส่น้ำตาลลงไปก่อน น้ำตาลค่อนข้างเยอะนิดนึง ก็ไม่เยอะมากนะคะ ให้เขาแบบ ปกติเราก็ต้องดองให้มันได้ความเปรี้ยว เค็ม เผ็ดนะคะ นี่ใส่พริกลงไปเลย ปูจะใส่ไม่ค่อยเยอะนะคะ ถ้าเลมอนเนี่ยไม่ต้องใส่พริกเยอะนะคะ แล้วก็แล้วแต่คนชอบ แต่ว่าเราจะไม่เน้นพริก เพราะว่าปกติน้ำปลากับน้ำตาลเขาจะทำให้เลมอนหวานอยู่แล้ว พวกเลมอนนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ตอนนี้ปูจะใช้น้ำปลาที่หมัก 1 ปีนะคะ ของน้ำปลาตราชั่งนะคะ ใส่ลงไปเลย เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำปลาตัวนี้จะมีความเค็มนะคะ ดังนั้นเราไม่ต้องจำเป็นต้องใส่เยอะ เสร็จแล้วค่ะเนี่ยค่ะ เป็นเลมอนดองน้ำปลานะคะ ดองพริกน้ำปลา ปูก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นก่อน 1 วันนะคะ แล้วค่อยเอามารับประทาน มันก็จะซึมพวกน้ำตาล พวกน้ำปลาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะทำให้ความเปรี้ยวของเลมอนลดลงนะคะ ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว ว้าว ตัวนี้นะคะของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เลมอนดองน้ำผึ้งค่ะ เดี๋ยวเราปูก็จะปิดฝานะคะ ตัวนี้ปิดฝาไว้ก่อน แล้วเราก็ปูก็จะไปเก็บไว้ที่ตู้เย็นนะคะ ประมาณ 7 วันนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาออกมาชงตอนเช้ากับน้ำร้อนนะคะ เวลาชงเราก็เพียงแค่ตักเลมอนแล้วก็น้ำผึ้งประมาณ 2-3 ช้อนในน้ำร้อนคนๆนะคะ แล้วก็ดื่มตอนเช้าทุกวันค่ะ ดีต่อสุขภาพนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ปูเป้คิทเช่นก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ